เวลาแล้วพระอาจารย์มา โยมยายก็ต้องขอโอกาสนะคะ ขอขมาต่อลูกเณรทุกๆรูป หากโยมยายล่วงละเมิดด้วยกายด้วยวาจาและก็ด้วยใจ ขอลูกเณรได้โปรดงดโทษให้โยมยายด้วย สาธุบุญ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ร่วมกันกระทำแล้ว จงมีแก่มารดาบิดา ครูอาจารย์ ญาติทั้งสิ้น สัตว์ทั้ง31ภพภูมิ กล่าวด้วยจิตใจอ่อนโยน ขอทุกท่าน จงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนา ในมหากุศลทั้งสิ้นนี้ เพื่อพระนิพพาน โดยง่าย โดยพลัน โดยทั่วกัน ทุกตนทุกท่าน ค่ะ สาธุสาธุค่ะ